นี่ ดูนี้ดิปังแบบนี้นะ เขาก็จะทำรอบๆเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ก็พามาเที่ยวเซ็นทรัลนะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ เมื่อกี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ตรงหน้าห้างนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ ไปเราเข้าไปดูไฟข้างในกันนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของฮาร่านะ มืดเลยมืดเลยตรงนี้ <laughs> แต่สวยค่ะกระเป๋าสวย ไปค่ะไปค่ะ อุ้ยรองเท้าสวยจังเลย เอ้ยสวยสวยสวยรองเท้า สวยมากเลยนะ อืม สวยมากเลย นี่รองเท้าอันนี้มาจัดรายการเหรอคะ
จัดรายการค่ะ
อ๋อ ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
อันนี้เป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋ออันนี้โปรลดหนึ่งเอ่อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สินค้าเขาไม่รับเปลี่ยนนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อ่าเรามาดูทางนี้นะคะไปไปดูไฟกันค่ะ อ๋อปีนี้เป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมคะเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ ที่นี่เซ็นทรัลมหาชัยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างข้างข้างในเลย ตรงใกล้ๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นลานแสดงอ่าพวกดนตรีต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เขาให้ ทุกคนมาถ่ายรูปได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
สามารถทำสแกน เอส ซี กับลูกค้าได้นะคะ
นี้เป็นข้างหลังนะคะคุณผู้ชมคะฝั่งนี้นะคะเป็นข้างหลังที่เราถ่ายเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะก็อาจจะคล้ายๆกันนะคะ เขาก็จะทำรอบๆเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ดูบรรยากาศแถวนี้นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็ที่ห้างนะคะ อ่า นี่นะคะดูรอบๆนะคะเดี๋ยวมันจะไปกินข้าวอะไรทางโน้นนะคะ นะคะอันนี้ก็ถ่ายรอบๆบริเวณแถวนี้ให้ดูนะคะ ยื้อหนมน่ากินนะ นี่ ดูนี้นี่ปังแบบนี้นะ ป่าไปดูทางโน้นค่ะไปดูทางโน้น โอ้อะไรน่ากินมั่งดูอะไรน่ากินมั่ง เออผลระวังเตาร้อนนะคะ อืม อืมน่ากินไหม สมาร์ทชีสนะ อืมน่ากิน
ไม่พอไม่พอ แปดร้อย
เออเห็นไหมเห็นไหมน่ากินไหม วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ นี่นะคะวันนี้วันคริสต์มาสนะ เขาก็จะเอาภาพซานตาคลอสมาอันนี้ด้วยนะ เอามาวางวางนะ เนี่ยค่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เนี่ยซานตาคลอสนี่นะ ซานต้าซานต้านะโอ้ยดูนี่น่ากินมากๆเลยคุณผู้ชม เยิ้มเลยนะ เขาใส่ชีสอ่ะ ดูเลยโอ้น่ากินมากเลย นะ โอ้ นี่นะร้านนี้นะมาที่เซ็นทรัลนะ โอ้ยอยากกินอ่ะอยากกินขนมปังหลายๆอย่างเลย อ่า อันนี้เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อืมอันนี้วัน วันพฤหัสเออเห็นเขาว่าวันพุธนะเห็นเขาว่าเขาจะลดราคานะ เอส แอนด์ พี เนี่ยเนาะ ก็จะมีจัดรายการนะคุณผู้ชม เนี่ย อ่าอันนี้ครัวซอง อืมร้านก็เออราคาก็ ใกล้เคียงกันนะคุณผู้ชมนะ ใกล้เคียงกันกับร้านเมื่อกี้นะคะเนี่ยค่ะ นี่นะนี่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  นี่ ของเขาก็มีแบบราคาเล็กๆน้อยๆก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ขนมหวานขนมไทย
โอ้นี่นี่นี่เค้กนะ นี่นะคะเดี๋ยวนี้เขาทำแบบเป็นกล่องเลยนะคุณผู้ชมนี่ โอ้อย่างนี้เลยนะนี่ถ้าวันเกิดนะเราเอาแบบนี้ไปเลยนะง่ายดีเนาะ เนี่ยสองร้อยเองนะไม่แพงนะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้สวยๆก็ในตู้โน้นเลยนะคะคุณผู้ชมโน้นเลยนะคะ ค่ะในตู้โน้นเราสามารถที่ว่าจะให้เขาเขียนได้นะคะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็อะไรเงียบๆเนาะ คริสต์มาสเนาะเงียบๆนะคะ น้ำดื่มเริ่มต้นยี่สิบสี่บาทนะคะ นี่นะคะอุ้ยลูกนี้มันมาซื้อสตรอเบอรี่นี่นมสดก็ดีนะตรงเนี้ย เนี่ยมันไปซื้อกาแฟมากินแล้วนะคุณผู้ชม เออเนี่ยมันอยากกินน้ำมะพร้าวก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยนะเนี่ย เนี่ยน้ำมะพร้าวนมสดปั่นเนี่ยเออไม่ได้คิดถึงเลย นะ อืม เห็นไหมราคาก็ประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะดูเมนูก่อนได้นะคะ
นี่ เห็นไหมอุ้ยน่ากินจังเลยนะ
อะโวคาโดนมสดก็มีนะ สั่งได้ค่ะ
นี่นะทำสดๆเลยนะ พี่กินกาแฟแล้วเพิ่งกินไปค่ะ โอ้ยเสียดาย โอ้ยน่ากินจังเลย
สั่งได้จ้า
นี่น่ากินไหมน่ากินไหมเอออะไรคะเนี่ย
อันนี้อะโวคาโดนมสดค่ะลูกค้า
อ๋ออะโวคาโดนมสดนะคะ น่ากินมากๆเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บางทีเรามาเราไม่ได้คิดถึงเนาะคุณผู้ชมเนาะโอ้ยนะ เนี่ย น้ำน่ากินทั้งนั้นเลยนะ นี่นะ นี่นะคะ อุ้ยร้านนี้ก็มีคนละครึ่งนะคุณผู้ชม ใครว่าที่ห้างไม่มีนะนี่มีนะคะ นี่นะคะ คนละครึ่งนะคะ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยขนมก็ นี่นะคุณผู้ชม ที่ห้างเขาก็มีราคานี้นะคะ นี่เห็นไหมเออเห็นไหมเห็นไหมสิบบาทเองนะคะ นี่ เห็นไหมเห็นไหม อืมน่ากินไหมน่ากินไหมนี่นะคะเนี่ยค่ะ โอ้น่ากินหลายๆอย่างเลยนะ อ๋อนี่ขายเป็นกล่องนะ นี่นะเมนูเขา อืม จะเงียบๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคุณผู้ชม สี่โมงจะห้าโมงนะคะ เออวันนี้แรงเงียบๆเนาะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ตรึมเลยนะคะคุณผู้ชมคนเยอะมากๆเลยนะเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วนมาก็มาจ๊ะเอตรงนี้นะคะนี่นะคะ ปีนี้ต้นคริสต์มาสเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะโอเคนะคุณผู้ชมคะขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปกันเลยนะคะ เออไฟสวยมากๆเลยนะคะขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะคลิปนี้ก็เอามาฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกดกระดิ่งดำไว้ด้วยนะคะ ไปค่ะไปค่ะ มันจะไปหาอะไรกินก่อนนะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ